สวัสดีค่ะกลับมาอีกครั้งนะคะกับ Plants versus. Zombies ภาคสองนะคะ ตอนนี้ยังอยู่ในโหมดรวมบอสค่ะ ก็คือปุ๊กรวมเองแหละ เล่นแต่ด่านบอสอย่างเดียวเลยนะคะ พอจบด่านบอสเดี๋ยวเราจะมาเล่นแบบ Unlimited กัน Unlimit นะคะ Unlimit ด่าน อ่าต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไป Frostbite Cave ค่ะ ไปไปเจอด่านบอสด่านนี้กัน หลังๆมันอาจจะยากขึ้นใช่ไหมด่านนี้บอสจะขี่ช้างแมมมอสมาใช่ไหมนั่นไง เขามาแล้ว เขามาแล้วฉันก็ต้องเดินจับไป <laughs> ใช่ไหม ไม่ใช่ <laughs> โอเคโอ้ย และไอ้นี่มันมาได้ไงเนี่ย มันอยู่ด่าน มันไม่ควรมาตรงเนี้ย เดี๋ยว อุ้ย แข็งด้วย แข็งด้วย โอเค เฮ้ย ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้พื้นแข็งด้วยปะวะ ใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นั่นไง มันทำให้พื้นแข็งว่ะ ฉันจะทำให้พื้นหายแข็งยังไง นั่นไง มันทำให้พื้นแข็ง ต้องวางตัวที่ทำให้พื้นพืชไม่แข็งด้วยนะ มีไอ้นี่ไหมอะทุกคน มี plant food หน่อยไหมอะฮึบ ทีบปรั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 บ โอเค โอเค ใจเย็น ค่อยๆยิงไป ไอ้บอทตัวนี้นี่แม่ง แบบทำลายพื้นที่ในการปลูกเราเยอะมากเลย ไม่คุ้มเลย แล้วทำไมมันไม่มีไอ้ plant food effect มาให้เลยวะเนี่ย จริงๆนะเนี่ย อาทีถอยหลังหน่อยค่ะ อ๋อ แต่มันทำลายพื้นที่ข้างหน้าใช่ป่ะ แต่ว่ามันไม่เดินมาเว้ย แม่งไม่เดินมาเลย เดี๋ยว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 ก็โอเค ถ้า ถ้ามันไม่เดินมาก็โอเค ปึ๊บ วางเอาไว้ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ แต่แช่แข็งไป ให้แพนฟูสักอันก็ไม่มี ฉันเสียใจนะเนี่ย ดีดกลับไป กลับไป โอเค เฮ้ย เลือดหมดเร็วเหมือนกัน เลือดหมดเร็วเหมือนกัน นี่ วางไว้ข้างหน้า ยิงบอสอย่างเดียวเลย เดี๋ยวก็ตายแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็หมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็ตายแล้วเนี่ย บอส บอสหลับแล้ว บอสหลับแล้ว เรียบร้อย เหมือนจะยาก แต่ก็เหมือนจะง่าย บอกไม่ถูก แต่ต้นไม้ของเรามันไม่ได้แบบเดินมาข้างหน้าเลย เพราะตัวนี้สงสัยขาแมมมอสแม่งติด ติดน้ำแข็ง อ่ะ รับทราบค่ะ เอ้า ไม่ให้อะไรเลยเหรอ เสียใจนะเนี่ย อ่ะ ต่อไปด่าน Lost City ค่ะ นี่ถ้าด่านบอสแล้วเราเลือกต้นไม้เองได้นี่มันจะเทพมากเลยนะทุกคน พื้นนี้ถ้าเกิดซอมบี้เดินเหยียบเนี่ย มันจะทำลายทั้งซอมบี้ทำลายทั้งแผนเลย เดี๋ยวนะ ซอมบอสมาเรือบินมานะคะ ฉันเดาไม่ถูกเลยเดี๋ยว เราจะจัดการอันไหนก่อนดีวะ ฮึบ นี่ไง นี่ไง มันน่ากลัวทุกอันเลยอะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะ ชก ชก เดี๋ยวนะ เราว่านะ เนื่องจากมันมีบองชอยทุกคน มันมีบองชอย เรารีบจัดการบอสให้มันจบๆไป ใส่ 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 ใส่บองชอยได้ไหมใส่บองชอยได้ไหม ขอบองชอยหน่อย ขอบองชอยหน่อย เอ็งจะ จะเหยียบอีกแล้ว จะเหยียบอีกแล้ว โอเค แม่ง เหยียบมาอีกแล้ว มันมีตัวกันข้างหน้า เฮ้อ กินไป กินไป กันข้างหน้าก็ต้องใช้ไอ้ตัวที่มันยิงข้างบนนะคะ ถึงจะฆ่าได้ทุกคน โอเค บองชอยมาแค่อันเดียวเลยอะ ใช้ ใช้ ใช้แพนฟูดกับบองชอย ถึงปะวะ ถึงปะวะเนี่ย เหมือนเอื้อมไม่ถึงเลยอะ ปึ๊บ โอเค ใส่แผ่นฟุต ใส่แผ่นฟุต โดนไหม โดนบอลไหม ไม่โดนว่ะ แย่เลย ปึ๊บมาแล้วมาแล้ว บองชอยชกเอาเดี๋ยว ชกตรงนี้ชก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  ชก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 อุ้ย โดนเปล่าโดนเต็มเต็ม โดนเต็มเต็ม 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 เนี่ยโดนบองชอยตอดไปเต็มเต็มเลย ดีมาก อ่าโดนพิษไปซะ วางไม่ได้วะ วางเลนนี้ไม่ได้ อยากได้ Plant Food มาอีกเนี่ยใส่บองชอยอีกรอบนึงเนี่ยมันจะดีมากเลย <laughs> ตอนนี้บองชอยแบบว่าตอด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 มากเลย นี่ไงมาแล้ว อ่ะใส่พิษใส่พิษใส่พิษ ปึ๊บปึ๊บขอ Plant Food หน่อยขอ Plant Food หน่อย มาแล้ว พอได้ปุ๊บ ปึ๊บชกปั๊บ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 บอสตกบอสงงเปล่าเหมือนมันไม่มันโดนป่าวะเนี่ย มันโดนป่าวะเนี่ย เลือดจะหมดแล้วค่ะ เลือดจะหมดแล้ว คิดว่า เราก็น่าจะจัดการได้แล้วแหละ นี่ไงข้างบนโดนบองชอยอีก ชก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  ชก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  ฮึบ อ่ะชก พับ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 ไม่โดนบอส แม่งไม่โดนบอส แม่งไม่โดนบอส อ่ะตายเรียบร้อยอ่ะ ทำไม achievement มันขึ้นมันขึ้น unlock วะ หรือว่าถ้าเกิดมาโจมตีบอสรอบสองมันจะได้ achievement หลังๆไม่ให้รางวัลอะไรเลยอ่ะเราเสียใจนะอาด่านสุดท้ายของ อี พี นี้นะคะ Far and Future ค่ะ Far Future ของด่านบอสบอสของด่าน Far Future ด่านนี้นะคะบอสก็คล้ายๆลักษณะคล้ายๆด่าน Pirate คือมีใส่อยู่บนหุ่นยนต์แล้วมีขาสี่ขา แสดงว่ามันสามารถวิ่งมาข้างหน้าได้นะคะมาจัดการแพนเราได้ เฮ้ยมีการ ให้เลือกพื้นก่อน แล้วก็มีตัว บินด้วยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ฮึบ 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 แย่แล้วฉันใส่ฉันเลือกที่จะทำถูกป่ะวะเนี่ย แป๊บหนึ่งตายละ ตายละ อ่ะใส่ก่อนเลย ฮึบ เกาะมาเกาะมาดีมาก ดีมาก เลนล่าง ฮึบ อันนี้ บอกรอบสอง โคตรดี ฮึบ โอเค ไม่ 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 จะมาเหรอ ดีนะ เราใส่แผ่นฟูทัน โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ อุ๊ย เกาะมันมา เอาไงดีวะ ต้องใส่ตัวนี้ ฮึบ ฮึบ โอเค ฮึบ นี่ไง บอท บอทค้างแล้ว ฮึบ ปึ๊บ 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 โอ้โห อย่างดี นี่เราไม่ได้ใช้ไอตัว ไอตัวบินเลยนะเนี่ย ไอตัวพัดลม ไอพัดลมเป่าบินอะ โอเค ฉันชอบด่านอย่างเงี้ย ฉันชอบ มาเยอะๆเลย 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 อะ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 เมื่อกี้เหมือนจะเดิน เมื่อกี้เหมือนจะเดิน ยังไงเมื่อกี้เหมือนจะเดิน โอ้โห เลือดหายไปโคตรเยอะ เอาไปอีกรอบหนึ่งไป ตายแน่นอน รอบนี้ตายแน่นอน นั่นๆๆตาย เรียบร้อย แม่งยังไม่ตาย แม่งตายยาก อ่ะ เรียบร้อยค่ะ โอเค และนี่ก็คือ สามด่านนะ สามด่าน บอสสามด่าน อ่ะ ต่อไป part หน้าก็ไปเจอ บอสโลกหน้ากัน บอสโลกหน้าเป็นของ Dark Age ค่ะ ไว้เจอ part หน้าค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะจ๊ะ เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ บ๊ายบาย